สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวรรณคดีและวรรณกรรมกันนะคะ ซึ่งตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ นักเรียนจะต้องระบุใจความสำคัญรายละเอียดจากเรื่องที่อ่าน หรือสามารถแสดงความคิดเห็นคาดคะเนเหตุการณ์ของเรื่องได้ ท่องจำบทอาขยานได้ ร้องบทร้องเล่นสำหรับเด็กได้นะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของวรรณคดีและวรรณกรรมกันนะคะ วรรณคดีนะคะก็คือวรรณกรรมหรือบทประพันธ์ที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีมีคุณค่าทางวรรณศิลป์ เช่นสามก๊ก รามเกียรติ์ ลิลิตตะเลงพ่าย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และต่อไปเรามารู้จักบทอาขยานไก่แจ้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมๆกันนะคะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วไปท่องกันเลยนะคะนักเรียน ไก่แจ้ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้หมั่นนึก ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย เป็นไงคะนักเรียนไก่แจ้เก่งไหมคะ เพราะเมื่อถึงเวลาไก่แจ้จะขันใช่ไหมคะนักเรียนเหมือนกับการปลุกให้คนเราตื่นเลย เสียงของไก่แจ้ที่โก่งคอขันก็ฟังเหมือนเสียงนาฬิกาปลุก นะคะ แล้วถ้าคนเราหรือนักเรียนเนี่ยควรนึกถึงความกตัญญูของ บุญคุณของคุณครูนะคะ แม้เพียงวันละสองครั้งก็ยังดี นี่คือคำสอนในบทอาขยานไก่แจ้นะคะ ซึ่ง ซึ่งหากนักเรียนปฏิบัติได้ดังความดีของไก่แจ้นะคะ ก็จะทำให้นักเรียนมีความสุขในชีวิตนะคะ และบทดอกสร้อยที่น่าสนใจอีกบทหนึ่งนะคะ นักเรียนก็คือบทอาขยานไก่แก้วนะคะ เดี๋ยวเราไปท่องพร้อมกันอีกครั้งนะคะ นักเรียน ไก่เอ๋ยไก่แก้ว ขันแว่วปลุกเรายามเช้าตรู่ เสียงไก่ขันเตือนจิตให้คิดดู จะไหนไก่จึงรู้จักเวลา ขืนนอนสายต่อไปไม่ดีแน่ คนจะแพ้ไก่แก้วเสียแล้วหนา ทุกชั่วโมงนาทีมีราคา ลุกขึ้นมากอบกิจสำริดเอ่ย บทประพันธ์โดยฐปณีนาครทรรพนะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่าไก่เป็นผู้รู้เวลา ไก่จะขันตามเวลาในตอนเช้าตรู่ในทุกๆเช้า โดยที่ไม่ต้องมีใครมาตั้งเวลาให้เขาขันนะคะ ซึ่งคนเราก็เช่นกันควรรู้จักคุณค่าของเวลานะคะ ไม่ควรปล่อยเวลาให้เสียไปในแต่ละวันนะคะ โดยเปล่าประโยชน์ เพราะการตื่นเช้านะคะ จะทำให้เราทำอะไรได้หลายๆอย่าง หลายภารกิจเลย ทำให้เราเป็นคนที่ใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะคะนักเรียน ค่ะและจากการเรียนรู้ในบทอาขยานสองบทนี้นะคะนักเรียน คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดภาษาไทยเล่มสีน้ำเงินในหน้าสองร้อยสิบสี่นะคะนักเรียน โดยการเติมคำตอบลงในช่องว่างในบทดอกสร้อยไก่แจ้ และก็บทไก่แก้วนะคะ ขีดถูกขีดผิดหน้าข้อความนะคะ ลองวิเคราะห์ดูว่าข้อความไหนถูกหรือผิดนะคะ จากนั้นให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูทางไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะนักเรียน สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ